ก็วันนี้ก็เข้าสู่วันที่2นะคนดูหลังจากที่ EP แรกผมได้เรียนปืนกลมือกันนะ แต่ว่ายังไม่ได้ออกฟาร์มเลย เรียนเสร็จก็คือ off เกมพักผ่อนแล้วก็เข้ามาฟาร์ม นิดๆหน่อยๆนะ สภาพบ้านของผมก็เหมือนเดิมผมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากว่าอัพเป็นเหล็กที่เผา ค้างไว้วันก่อน แล้วก็มี เสืออยู่ด้วยนะนี่บ้านผมก็ยังคงอยู่ 2x2 สภาพเดิม อันนี้ก็มีกลมือแล้วเดี๋ยวกะว่าจะเอาปืนกลมือไป ออกไปฟาร์มด้วยนะ มันตัดเก็บมาก่อน ไปคนดูก็ก่อนรับชมคลิปนี้แบบเต็มระบบนะคนดูฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ กล่องนี้มีรองเท้ากระดูก มันก็เริ่มมีพวกฟาร์มาร์อะไรพวกนี้ออกมาฟาร์มแล้วนะแต่ว่าผมยังมีกลมืออยู่ผมฟาร์มช้านะ <laughs> ผมฟาร์มช้าไม่ค่อยได้ เล่นสักเท่าไหร่หนึ่งก็เลยฟาร์มช้า โอเคก็ยังคงมีอยู่2ชื่อเหมือนเดิม ก็มันมีบ้านข้างหน้าอยู่แต่ไม่ค่อยเห็นมันออกมาเล่นเท่าไหร่นะ เหมือนน่าจะเล่นช่วงกลางวันผมเล่นกลางคืนกลางวันกลางคืนมันน่าจะนอน on แค่กลางวัน ก็เลยสวนทางกับผม on กลางคืนแล้วกลางวันนอน โล่งนะท่านดูมันเริ่มเงียบนะ ก็วิ่งตามทางไปเรื่อยๆเช็คชื่อก่อน อ๋อตรงนี้ก็ 4-5 ชื่อเลยนะ แม้ว่าจะคราฟบิ้วหน่อยไม่พอ ก็เริ่มมีพวกปืนหนักออกมาเล่นบางตัวนะพวกมินิอะไรพวกนี้นะไล่ยิงอยู่น่ะ โอ้เอาวะเอามินิไล่ยิงเลยวะ ข้างหน้าคุณดูมีการ raid เกิดขึ้น ผมจะกี่ตัววะ ค้าง เคาน์เตอร์ raid ได้เปล่า1ตัว อ๋อมันมา raid ตัวเดียวเหรอ อ๋อตรงนั้นรถจิ๊บ น่าจะ raid เสร็จเห็นเป็นเหล็กมันก็เลยน่าจะวิ่งกลับบ้านมั้ง น่าจะคิดว่าเป็นบ้านหิน เอ๊ะมันไม่ใช่ตัวเดียวอะ2ตัวหรือเปล่าวะ เหมือนว่าจะเป็น2ตัวนะคุณดู มา ก็ วางบล็อกก่อนใจเย็น ทำเข็มดีกว่าง่ายกว่า นี่ขุดเข้าไปโอเค มา ไอ้นั่นเอ้ยมันดัก slope ผมว่ะ โอ้โห แม่งมันเอา slope อุดไว้ให้ผมตั้งบิวเอ้ยแต่ว่ามันติดบันไดนะมันวางได้เหรอ โอ้โหกระโดดมาแบบซูเปอร์แมน โอ้โหตาย เฮ้ยแต่มันมีบันไดมันวาง slope ทะลุมาได้เหรอ มาดูก็หลังจากที่ผมโดนยิงตายไปผมก็มีตัวมาแถวหน้าบ้านผมตัวหนึ่ง นี้ของก็ยังไม่ได้จัดเลย ไปไหนแล้ววะ น่าจะไปแล้วมั้ง ก็เมื่อกี้มันขับรถมอไซค์ผ่านนะ น่าจะไปอะไร แต่เสียดายช็อตเมื่อกี้ผมมาชุดเหล็กเลย ข้างหน้าผมมีเสียงตัวยิงอยู่ มา ต้องวิ่งล่านะคุณดูเอาลูกโม่ล่าดีกว่า กดมือถ้าผมติดนิสัยตรงที่ว่าพอของตกแล้วผมเสียดายไง ก็เลยไม่ค่อย เอาออกมาเล่นเท่าไหร่ เจอแก๊งเมื่อกี้นี่คือเรียบร้อยเลย มีตัวยิงวะ ตรงนี้มีบ้านเนี่ยเพิ่งมาเห็น แต่เป็นประตูเหล็กให้มันมีบันไดด้วยนะ ใครมาป่วนบ้านมันหรือเปล่า แล้วบ้านโดนเลด บ้านทรงกลมนี่ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ยุคสมัยแรกๆเลยนะ ตั้งแต่เกมนี้เปิดนี่คือช่วงนั้นนี่จะฮิตบ้านทรงกลมกันมาก แล้วไอ้บ้านสี่เหลี่ยมนี่ไม่ค่อยมีใครสร้างกันในข้างหน้ามีตัว โอ้สองตัวเลยนี่ว่ามีปืนด้วยนะกลมือด้วยนะ โอ้ ผม หาย หายไปไหน อยู่ นี่ผมไม่กล้าเปิดเดี๋ยวมันอยู่กันสองตัว เอาไงดี เดี๋ยวผมลองวิ่งอ้อมเอ้ยนั่นไง ไม่โดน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  โอ้โหมีกลมือแต่วิ่งหนีอะไรวะ ขอตึงๆหน่อยดินี่ลูกโม่นะเฮ้ย หลังต้นไม้เหรอ น่า โอ้โหกดมือได้มึงสู้หน่อยดิ น่ามันสู้แล้วคุณดูมันสู้แล้วมันสู้แล้ว ผมในทีนี้เรียบร้อยเลย มา ไม่มียาด้วย โอ้ยิงยากจัดเลยกดมือเอ้ยลูกโม่ลูกโม่ลูกโม่ เก็บไม้มา ไหนอยู่ไหนปั๊มยาหรอ อุ้ยผมจะตายว่ะ ใจเย็นๆนี่ไอ้สัตว์ยิงยาก ว่าผมตายแน่วะเลือด20มาอุ้ยเรียบร้อยเป็นไงล่ะกดมือเหรอกดมือเหรอกดมือเหรอ สับทิ้งอย่ามาห้าวพี่ไอ้หนู อุ้ยมี red dot ด้วย โอ้ แจมแจม โอ้โหรอถ้าผมเกือบตายเลย มาก็ได้กดมือได้ red dot แล้วก็ยิงคนง่ายหน่อยนะ นี่ไปเดี๋ยวกลับไปเรียน red dot เอ้ยกลับไปเรียน red dot กันดีกว่าคุณดู อ๋อหลังจากกลับมาถึงบ้านนะผมก็เดี๋ยวเอาปืนลูกพกออกไปล่ากันต่อ ผมยังไม่อยากเอาปืนกดมือออกไปเล่นนะ เก็บไว้เดี๋ยวรอมีพวก ปืนเยอะๆก่อน ชื่อเต็มเลย มาก็เอาปืนออกมาล่าเหมือนเดิม เดี๋ยวย้ายของก่อน มันหน่วงๆนิดหนึ่งนะ ย่อยไปให้หมดนี่ โอเค เดี๋ยวผมจะวิ่งฟาร์มกล่องด้านบนเหมือนเดิม เพื่อจะได้ปืนกลมือไปอีกกระบอกหนึ่งอันนี้ก็ ถูกไปโอ้โหไม่มีเลยวะ กลับบ้านนี้ก็ได้อะไรมา367นะคุณดูก็ ไอ้พวกขยะที่บ้านที่ผมแยกไว้ย่อยแล้วก็เอามาย่อยมันจะได้อะไรเดี๋ยวจะ กลับไปเรียน red dot กัน มันจะได้ยิงง่ายหน่อยซูมยิงง่ายหน่อยแต่เหมือนแบบยิงปืนเพียวๆนี่ มอไซค์ใครไว้เนี่ย มีน้ำมันไหมไม่น่าจะมีไปดีกว่า แต่ถ้าเหมือนยิงแบบเพียวๆนี่ <laughs> แต่ถ้าเหมือนโอ้โหกระตุกแล้วเหมือนยิงเพียวๆนี่ยิงยากนะเพราะกระสุนมันกระจาย โอเคเดี๋ยวเรียน red dot ดีกว่า บ้านก็ไม่ค่อยได้จัด <laughs> ก็ไม่ค่อยมีเวลาจัดบ้านเท่าไหร่ส่วนมากก็ออกไปฟาร์มออกไปยิงแล้วก็เข้าบ้านอีกทีนึงคือเก็บของมั่วๆเอาไว้นะ red dot ก็ใช้300อะไรในการเรียนนะ มาตอนนี้เราก็มี red dot เป็นที่เรียบร้อยแล้วข้างหน้าก็มีตัวหรือเปล่า ปรับปุ่มก่อน ปุ่มซูมมันไม่ค่อย balance เท่าไหร่ กดซูมยากนะโอเคหวังว่าโอเค เดี๋ยวมันจะฟาร์มน้ำมันกลับบ้านด้วยนะ มาคนดูมีตัวมาเยี่ยมเราวะ แต่ว่ามันยังไม่เห็นเรานะเราก็ต้องหลบไว้ก่อน โอ้โหไม่ตาย โคตรอึดโคตรอมตะเข้าหัวไม่ตาย น่าโดนไปอีกเม็ดหนึ่งก็ไม่ตาย แม่งโคตรอึดโคตรอะ <laughs> โคตรอึดโคตรอมตะ มาดิ รอบนี้ตายโล่งๆเลย ไม่ตายก็ให้มันรู้ไป ดูของหน่อยพ่อหนุ่ม อ๋อไม่สาวน้อยไม่ใช่พ่อหนุ่มแน่มีปืนกลมือ2กระบอกเลยเจอแจ็คพอตเลยคุณดู ค้อนเต็มเลยนี่กระสุนก็มีแต่ไม่ยอมมาสู้นะยาก็เยอะ โอ้เต็มเต็มนี่เอาวะ ของเต็มตัว ก็ไม่น่าจะมีอะไรให้เอานะนอกจากรองเท้านะอันนี้ก็ลากลงมาลากไป ทิ้งไปชุดหนังเราไม่ใช้ละเพราะว่าเราเริ่มก๊อตแล้วไงใช้ชุดกระดูกออกฟาร์ม มีปืนยังไม่ยอมหันกลับมาสู้ มาเดี๋ยวผมก็จะวิ่งฟาร์มกันต่อนะฟาร์มน้ำมันกลับบ้านต่อ นี่ดูก็หลังจากฟาร์มน้ำมันเสร็จก็วิ่งกลับบ้านเหมือนเดิมผมจะเล่นแนว save ของนะเพราะว่าเล่นโซโล่อย่างเงี้ย โอเคใส่เข้าไปอันนี้ก็ จะพยายามจัดของให้เป็นระเบียบนะ ผมจะเล่นแนว save ของเหมือนได้ของเทละนิดก็คือกลับบ้านได้ของเทละนิดก็คือกลับบ้านนะ จะไม่แบบหักโหมที่ว่าอยู่ต่อ เหมือนมีตัวอยู่ในนี้นะผมว่าจะหาเอาอะไรมาแลกของหน่อย เอ้ยมาย่อยน้ำมันหน่อย ต้องเช็คตัวก่อนไม่น่าจะมี เดี๋ยวนะผมต้องจอดรถแอบก่อนเดี๋ยวโดนขโมยอีกไม่ได้เลย พวกรถอะไรพวกนี้คือจอดแป๊บๆนี่โดนขโมยหมด เสียดายของ มา น้ำมัน374แล้วดูก็ย่อยไปหมด กันดิไม่ใช่ย่อย นี่ โอ เคผมจะย่อยทีละครึ่งทีละครึ่งนะกันคนมาขโมย ตอนนี้ก็ airdrop ตกนะคนดูแต่ว่าเราจะไม่ไปเนื่องจากว่าสภาพร่างกายเราไม่พร้อมนะเพราะว่ามันตกที่ค่ายโจรโทรศัพท์ผมไม่ไหวมัน lag มาก็เหลืออีกประมาณหนึ่งนะผมนี่เก็บมาก่อนขี้เกียจย่อยละ เหลืออีก251ก็ ค่อยย่อยต่อ รอเวลาว่างๆแต่คือจังหวะนี้อยากยิงคนไง เดี๋ยวรอจังหวะว่างๆแล้วค่อยมาย่อยกัน ไปสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์หาคนไล่ยิงกันต่อ ทางออกอยู่ไหนวะเธอชน มาต้องแบบเปิดแจ็คพอตไบโอกันหน่อย ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่า โอเคถอดมา มีรถนี่คือแบบเราจะไปไหนก็ได้นะมันพาเราไปได้ทุกที่ขอแค่ให้มีน้ำมันก็แล้วกัน มีคนฟาร์มยังเอ่ย สงสัยยังไม่มีว่ะกล่องยังอยู่ ได้ยามาซอมบี้เหรอ มาดิมาดิโอเค มา ใส่ฟิลไปสัก20ก็พอไม่ต้องใส่เยอะเรางก วิ่งเปิดกันเลย นี่เปิดไปเรื่อยๆให้คุณดูก็การ์ดฟ้าไม่ drop ว่ะ มาดิอยากงัดเหรออยากงัดเหรออยากงัดเหรอ นี่สามอีกทีนึงแถม อันนี้ก็มีกล่องเขียวอยู่สับไป สับเข้าไป นี่เรียบร้อยแตก ปึ๊บโอ้โหเกลือจัดเลย แต่ไม่เป็นไรเอาไว้ย่อยทำอะไรได้อยู่ ก็ต่อไปห้องม่วงกันนะคุณดู จะมีของอะไรให้เราได้ใช้บริการกันบ้างนะ ครับโอ้หน้าไม้ที่ พยาบาล ทุบเข้าไป หัวกันโหลก ทุบเข้าไป มา ห้องต่อไปก็พยาบาลพยาบาลอันนี้มันเป็นโรงพยาบาลหรือไงวะเอ้ยมันไม่ใช่ดีกว่ามันเป็นศูนย์วิจัย ที่จริงมันน่าจะมีพวกด็อกเตอร์นะพวกนี้นะไม่น่าจะมีพยาบาล เพราะมันไม่ใช่โรงพยาบาลมันมีพยาบาลทำไม แต่ว่าช่างมันเนี่ยมันสร้างเอาไว้ข้างในมีกล่องเปล่าไม่รู้นะดูไม่เป็น โอเคไปดีกว่าน่าจะยังมีกล่องอยู่แหละน่าจะยังไม่มีคนมาเปิด เพราะว่ากล่องรอบนอกนี่ก็คือยังมีอยู่แต่ว่าผมไม่มีการ์ดม่วงไง เรามีการ์ดม่วงแล้วเราค่อยกลับมาอีกรอบหนึ่ง ไปดีกว่า ไปหาฟาร์มที่อื่นกันต่อนะ หาการ์ดม่วงไล่เปิดห้องนี้ดีกว่าคุณดู ในดรอปนี้เราจะไม่เอามัน เพราะว่าสังขารเรานี่สู้ไม่ได้ นะก็มีตัวมาเยี่ยมบ้านเราอีกแล้วนะ ข้อดีของการสร้างบ้านติดถนนนี่คือเพื่อน มักจะมีคนมาเยี่ยมเยียนบ่อยยิงรถมันก่อน เดี๋ยวมันจะขับรถหนี อุ้ยเจ็บ โอ้โห <laughs> ข้อดีของการสร้างบ้านติดถนนนี่คนมักจะมาเยี่ยมเราบ่อยนะ มาว่ะมาว่ะมันชาร์จว่ะ เอา มาดิ ชอบดิอย่างนี้ขอปั๊มยาก่อน กล้าเปล่าใจกล้าเปล่า ไม่มันก็ผมมาเอาดิ ปั๊มยาก่อนพ่อหนุ่มเดี๋ยวรอพี่แป๊บ ยังอยู่ยังอยู่ เอาวะเอาวะหนีเหรอ โอ้โหแม่งหนีว่ะ ใจไม่แข็งเลยวะเฮ้ย โอ้ แต่ก็แถวบ้านนี้ชื่อเยอะอยู่ ข้างหน้าเหมือนจะมีตัวใช่จริงด้วยวิ โอ้โหสองตัวเลยเหรอ ปืนเป็นดออะไรวะเนี่ย โคตรใส ผมหิวอาหารด้วยวะ เฮ้ยมันโปรนี่ว่ะ ลูกงูดินว่ะคุณดู มันเลื้อยว่ะมันเลื้อยมันเลื้อย มันเลื้อย เอาวะลูกงูดินก็มาว่ะ เดี๋ยวยิงให้จมดินเลย แน่ดูดิแม่งโคตรเลื้อยอ่ะ โอ้โหแม่งยิงยากจัดเลื้อยเหรอเลื้อยเลื้อยสัตว์เลื้อย ไม่ยิงหัวง่ายนะมันเลื้อย มันนอนราบกับพื้นเลย ดูนี่มีของอะไรมั่งก็มีลูกพกลูกโม่ โอ้แร่ก็มีนี่ว่า อะไร200กว่า อย่างถ้ามันวิ่งแบบคนปกตินี่โอกาส รอดมันน่าจะมีนะแต่นี่มันเลื้อยไงเพื่อนมันหายเลย เพื่อนมันน่าจะหายไปแล้วแหละ เดี๋ยวน่าจะมีคนมาเยี่ยมบ้านเราอีกแล้วนะ แม่ ทำตัวน่ารักก็ประมาณนี้นะคุณดูคนนู้นก็ชอบนะเดี๋ยวคนนี้มาเยี่ยมเดี๋ยวคนนู้นมาเยี่ยม อ๋อมันฟาร์มเนี่ยมันวิ่งฟาร์มมันยังไม่รู้มันยังไม่รู้ วิ่งฟาร์มถังอยู่ผู้ใดเนาะ เรียบร้อยเสพจัดเหรอคนไทยนี่ว่า ตายไปแล้วพ่อหนุ่ม โอเคพ่อหนุ่มเสพจัดนะคนดู มากลับบ้านก่อน โอเคคนดูก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมานัวเนียกว่านี้อีกนะ เดี๋ยวต้อง ขอตัวไปก่อนนะผมง่วงนอนแล้ว